ออกมานี่เลย นี่มึงหลอกเอาเงินน้องสาวกูเหรอฮะไอคนเก็บขยะ
เฮ้ยพี่ฟ้าทำไมพี่ทำแบบนั้นน่ะ
นี่กูเตือนมึงไว้เลยนะอย่ามายุ่งกับน้องสาวกูอีกถ้ากูเห็นว่ามึงนะมายุ่งกับน้องสาวกูเมื่อไหร่นะกูเอามึงตายแน่
พี่ใจเย็นๆก่อน
จะเย็นอะไรล่ะ เราก็เหมือนกันชอบไปยุ่งกับพวกมันเนี่ย ไปกลับบ้าน
ฟ้า
โอ้ย
มันนี่เลยมุก
อะไรเนี่ยพี่
นั่งตรงนี้เลย
โอ้ยเจ็บอะไรของพี่เนี่ย
คนแบบนี้มันไว้ใจไม่ได้รู้ป่ะ อันนี้ยิ่งเราเป็นผู้หญิงอะ ถ้าเขาทำอะไรขึ้นมาจะทำยังไง
โอ้ยพี่ฟ้าคือลุงเขาอะ
นี่แกไม่ต้องเถียงพี่เลยนี่พี่เป็นพี่แกนะแกต้องฟังฉันเข้าใจป่ะ แล้วก็อย่าให้เกิดเรื่องขึ้นแบบนี้อีกนะ
เออจะได้กี่ตังค์เว้ยวันนี้ แดดก็ร้อนจังอ้าวมุก
ลุงชาลี
มาอีกแล้วเหรอลูกเออ
คือ เอ่อเมื่อวานเนี้ยค่ะลุงหนูต้องขอโทษลุงแทนพี่ชายของหนูด้วยนะคะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกลุงไม่ได้เจ็บเจ็บอะไรหรอกลูกเอ้ย เป็นว่าลุงเข้าใจกันแล้วกันนะ ว่าแต่ว่า หนูรีบกลับบ้านไปก่อนดีกว่า เพราะเดี๋ยวว่า ถ้าพี่ชายหนูมาเห็นเดี๋ยวมันจะเข้าใจผิดไปอีก
หนูไม่กลัวหรอกค่ะลุง
เอาเถอะนะไปเถอะ เชื่อลุงสิ ลุงน่ะรู้จักพี่ชายหนูดี
ก็ได้ค่ะ เออลุงคะงั้นลุงเก็บเงินนี่ไว้เถอะนะคะ
เออ
หนูให้ค่ะ
มุกไม่ไม่เอาหรอกลูกเอาไป
ลุงเก็บไว้เถอะค่ะหนูไปแล้วนะคะขอบ
มุกมุก มุก ทุกทีเลย มาทีไรก็เอาเงินมาให้อยู่เรื่อย เฮ้ย กินนิดเดียวทิ้งซะแล้ว น่ากินนะ อร่อย น้ำขวดนี้ก็ยัง ดีเลยวะ
เฮ้ย นี่มึงยิ้มอะไรวะ อ๋อนี่มึงกวนตีนกูใช่ปะฮะเห็นปะ ไอ้แก่ตันหากลับเอ้ย แล้วมึงอย่าให้กูรู้นะว่ามึงมายุ่งกับน้องสาวกูอีกอะไม่งั้นกูไม่เอามึงไว้แน่ เข้าใจปะ ยายมุก
อุ๊ยอุ๊ยตกใจหมดเลยพี่ฟ้า
นี่จะไปไหนเนี่ย
ก็หนูว่าจะออกไปข้างนอกสักหน่อยอ่ะ
แล้วนั่นอะไร
อ๋อ
ฮะ
เออ หนูจะเอาข้าวไปให้ลุงโจ้ซอยข้างๆพี่ฝ้ายเป็นคนให้ฝากให้หนูเอาไปให้อ่ะ
นี่จะไปให้ลุงโจ้หรือไปให้ใครฮะฮะ
ก็ต้องลุงโจ้อยู่แล้วไหมอ่ะพี่
แล้วไปนะอย่าให้พี่รู้นะว่าแกเอาไปให้ขอทานนั่นน่ะ
มั่วแล้วงั้นหนูไปก่อนนะ
เออดีๆแล้วกัน
อืม ลุง ลุงเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
หนูมุก ไม่เป็นไรหรอกลูก ลุงคงหน้ามืดนิดหน่อยนะลูก
เออลุงแน่ใจนะคะ
อืมแต่ว่าลุงว่าหนูมุก กลับบ้านเถอะลูกเดี๋ยวพี่หนูก็ไม่เห็นจะเข้าใจผิดกันไปใหญ่
ไม่เป็นไรหรอกค่ะลุงนี่ขนาดหนูออกมาหาลุงเขายังไม่รู้เลยค่ะ
ลุงว่ากลับไปเถอะลูกอย่า
ยายมุก
พี่ฟ้า
ฉันว่าแล้วว่าแกต้องโกหก ไหนบอกไปบ้านลุงโจ้ไง นี่แกมาอยู่กับไอ้แก่นี่ได้ไงเนี่ยฮะ
คือ
ฟ้า
มึงไม่ต้องมาเรียกชื่อกู กูบอกมาแล้วใช่ไหมว่าอย่ามายุ่งกับน้องสาวกูอีกอะ
พี่ฟ้า พี่ฟ้าใจเย็นก่อนสิฟังคนอื่นเขาบ้าง
จะฟังอะไรอะมุกอยู่เฉยๆอะไรมุกอะ กูเตือนมึงแล้วนะว่าอย่ามายุ่งกับน้องสาวกูอีก กูบอกแล้วใช่ไหมว่ามึงจะโดนอะไร
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
พี่ฝ้ายจะมาห้ามผมทำไมอะ
แกอย่าทำร้ายลุงชาลีนะ
ที่พี่ฝ้ายกับมุกจะห่วงอะไรมานักหนาเนี่ยมันต้องคนเก็บขยะข้างทางคนนึงเท่านั้นแหละ
แต่ลุงชาลีเขาคือพ่อแท้ๆของแก
พ่อ
เออ
ลุง นี่ลุงชาลีใช่ไหมเนี่ย
ไอ้ไอ้ฝ้ายใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้ ยโตเป็นสาวเลย เออ
ใครล่ะพี่ฝ้าย
อ๋อ มุก นี่ลุงชาลี แกเลี้ยงดูพี่มาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ ไหว้แกสิ
สวัสดีค่ะ
เออไหว้พระเถอะลูกน้องสาวเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วแม่เองเป็นไงบ้างล่ะ
แม่ก็สบายดีนะลุง แต่ก็มีเจ็บออดๆแอดๆบ้าง
แล้ว เรื่องนั้นไอ้ฟ้ามันรู้ไหมลูก
ฟ้ายังไม่รู้เรื่องหรอกลุง
ดีเหมือนกัน ลุงก็ไม่อยากให้มันอายเพื่อนเขาอะ ที่มีพ่อเป็นคนขี้คุก ยังไง ฝากบอกแม่ด้วยนะยังไงลุงก็ขอบคุณมากแล้วก็ยังต้องขอรบกวนต่อไป
ลุงอย่าคิดแบบนั้นสิ ลุงลืมไปแล้วเหรอว่าลุงเองอ่ะก็มีบุญคุณกับฝ้ายเหมือนกันนะ
ขอบใจมากลูก
ค่ะ เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละ
มุกพยายามจะบอกพี่ตั้งหลายครั้งแล้วแต่พี่ก็ไม่ฟังอ่ะ
ฟ้ากราบขอโทษพ่อเขาสิ
ไม่ไม่เป็นไรหรอกลูก ไม่ต้องกราบคนแบบพ่อก็ได้ลูก พ่อเองก็ไม่ใช่คนดีอะไรนักหนา มันก็เป็นไอ้แค่คนขี้คุก แค่พ่อเห็น หนูมีอนาคตที่ดี พ่อก็ดีใจแล้วลูก ลุงไปก่อนนะ
เออ ลุงคะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ผมขอโทษนะครับพ่อ
ไม่เป็นไรหรอกลูก
ลุง ต่อไปเนี้ยลุงก็มาอยู่กับพวกหนูนะไม่ต้องหนีใครแล้ว
นั่นสิคะคุณลุง ไหนๆพี่ฟ้าเขารู้ความจริงแล้ว ลุงกับพี่ฟ้าจะอยู่ด้วยกันนะคะ
กลับมาอยู่บ้านเรานะพ่อ
ทั้งหมดแถว ต้อง สวัสดีครับผมรอสอพอเอ้ยรอปอพอชาลีร้อยหน้า อย่าลืมติดตามชิดลมทีวีเรื่องราวดีๆสะท้อนสังคมไทยนะครับขอบคุณครับ